สว่างมากครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ก็ถ้าสวนประมาณนี้นะครับ ผมว่าเอาอยู่เลย สวัสดีครับ ผมบิ๊กจาก five Minutes Review นะครับ วันนี้ก็มารีวิวกันอีกแล้วนะครับ วันนี้อาจจะแปลกใจมุมกล้องนิดนึงนะครับ ว่าผมจะมารีวิวอะไร สิ่งนั้นก็คือไอ้นี่ครับ บนหัวผมนี่เอง นั่นก็คือ อ่า เขาเรียกว่าไฟ Solarcell เนาะ ที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะฮะ ทำไมต้องรีวิวตัวนี้ ต้องบอกว่าหลายคนนะครับมีปัญหาว่าแบบ เอ่อ จะใช้เนี่ยอยากจะติดไฟ Solarcell นะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเลือกแบบไหน เพราะมันมีหลายแบบใช่ไหม แบบว่า ยี่สิบ วัตต์ สี่สิบ วัตต์ หกสิบ วัตต์ แปดสิบ วัตต์ อะไรทำนองเนี้ยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ที่ติดไว้ที่สนามหญ้าหน้าบ้านผมนะฮะ ก็ เอ่อ ตอนเนี้ยยังรีวิวไม่ได้ เพราะว่ามันยังไม่มืด คือต้องบอกก่อนมันจะมี สอง ระบบ ระบบที่ใช้เป็นรีโมทเปิดแบบนี้นะครับ กับถ้าแสงหมดเนี่ยมันก็จะติดขึ้นมาเอง ก็เวลาเนี่ยประมาณ หกโมงเย็นนะนะ ผมก็ไล่สายมันจะไปอยู่นู้น เดี๋ยวผมจะไปโชว์ตัวแผงมาอีกทีนะครับ แผงมันเนี่ยก็ขนาดมาตรฐานทั่วไปนะครับผม อันนี้นะก็จะเป็นพื้นที่แบบว่าให้ดูก่อนสวนของผมนะฮะ ที่ไฟมันจะโชว์ขึ้นมานะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ไฟอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยฮะ พื้นที่ก็กว้างพอสมควรนะครับ เอาไว้กินหมูกระทะตรงนี้ครับ อ่ะ ฟังก์ชันหลักๆของรีโมทมันก็คือมีปุ่มเปิดปิดครับ ก็คือบังคับจากรีโมทได้ ถ้าแบบเราอาจอยากจะเปิดก่อน เอ่อ เวลาที่แสงจะหมด หรือว่าเราอยากจะปิดก่อน นี่ก็อย่างที่บอกครับ เลือกเป็น auto ก็คือมันจะเปิดปิด auto ครับ ตอนนี้ผมเลือกไว้นะฮะ สองปุ่มนี้นะครับ ก็คือปุ่มเพิ่มแสงครับ อันบนก็คือเพิ่มแสงให้สว่างขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวลดแสงนะครับ ก็ไอ้เรื่องแสงเนี่ยเดี๋ยวเรามารีวิวกันตอนพระอาทิตย์ตกดินที่มันติดขึ้นมาก่อนนะ สามตัวนี้ครับ เอ่อ ก็คือเปิดแบบ สาม ชั่วโมงครับ คือถ้ากดเนี่ย ระบบของมันเนี่ยมันจะมี ผมว่ามันมีนาฬิกาในตัวนะ เพราะว่าพอกดปุ๊บเนี่ยมันจะนับเข้าไปเองแล้วว่า สาม ชั่วโมงมันจะปิด อันนี้ก็ ห้า ชั่วโมงมันจะปิดนะฮะ อันนี้ก็ แปด ชั่วโมงมันจะปิดนะครับผม ส่วนอันนี้เนี่ย เอ่อ ผมไม่แน่ใจว่าอะไร เดี๋ยวเราค่อยมาลองกันนะครับ อ่ะ นี่ก็คือหน้าตาของตัวปล่อยแสงนะฮะ ตัวโคมมันนะฮะ ก็เนี่ยครับ SolarLight หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ ไอตัวตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นปลั๊กต่อจากตัวรับแสง Solarcell อีกทีตรงนู้นนะฮะ แสง เอ่อ รับแสงอาทิตย์นะ ก็จะเลื้อยมา มันกันน้ำดีมากเลยฮะ อันเนี้ยน้ำไม่เข้าแน่นอนครับ ก็จะเห็นว่าอันเนี้ย หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่หลายคนเนี่ยสงสัยมากเหลือเกิน IP67 เนี่ย พวก ไอ พี อะไรพวกนี้มันคืออะไร เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะมาอธิบายฟัง เพราะว่ามันชอบไปปรากฏอยู่บนอุปกรณ์ที่แบบอยู่กลางแจ้ง หรือว่า อ่า อาจจะโดนน้ำได้ทำนองเนี้ยนะครับ สำหรับไอตัว ไอ พี นะครับ หรือว่า ไอ พี หกสิบเจ็ด หรือว่า เจ็ด หรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ มันก็คือเป็นมาตรฐานของเอ่อไฟฟ้าชนิดหนึ่งนะครับ ที่ว่าชื่อเต็มมันคือ International Protection Standard นะครับ ก็เลขมันเนี่ยจะมีทั้งตัวหน้าตัวหลังนะครับ โดยความละเอียดรายละเอียดของมันนะครับ ก็คือ เอ่อตัวหลักแรกนะครับ เลขหน้าหรือว่าเลขหกนะฮะ ก็จะมันจะเป็นบอกแค่ว่าเป็นรายละเอียดที่บอกว่าการป้องกันของแข็งนะครับ ของในส่วนของ Solarcell ตัวนี้มันเป็นเลขหกใช่ไหม มันก็คือค่อนข้างแข็งแล้วก็ป้องกันฝุ่นได้แบบสมบูรณ์แบบนะครับ คือฝุ่นเนี่ยเข้าไปข้างในตัวเรือนมันไม่ได้เลยนะครับ ส่วนตัวเลขหลักที่สองเนี่ยก็เป็นการป้องกันของเหลวนะครับ ไอตัวนี้ของเราเนี่ยมันอยู่ที่เลขเจ็ด แล้วก็ไปดูกันว่าเจ็ดเนี่ยมันคือการป้องกันการแทรกซึมของน้ำจากการแช่อุปกรณ์ในน้ำความลึกสูงสุดเนี่ยอยู่ที่หนึ่งเมตร เป็นระยะเวลาสูงสุดคือสามสิบนาที แต่ว่าตัวนี้มันไม่ได้ไปมีใครเอาไปแช่ในใต้น้ำไปใช้ใต้น้ำอยู่แล้วล่ะ มันเป็นเอาไว้ใช้แบบบนบกซะมากกว่านะครับ โอเคครับ และนี่ก็เป็นตัวรับแสงนะครับ Solarcell นะครับ แผง Solarcell ก็ไซส์เนี่ยมันก็จะประมาณ ผมว่ามาตรฐานทั่วไปนะ ไม่ว่าตัวโคมมันจะกี่วัตต์เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์ที่ผมใช้เนี่ยคือมันรับแสงชาร์จแบตเก็บ เรียกว่าใช้วนใช้วนได้ทุกวันไม่ไม่แทบว่าแทบไม่หมดเลยนะฮะ ส่วนมันรับได้ เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยผมไม่ได้มีความรู้ด้านนี้นะ ผมก็จะรีวิวในสไตล์ผู้ใช้งานนี่แหละ และเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพอตกกลางคืนแล้วแสงมันจะแรงแค่ไหนนะครับ
Three hours later.
ขณะนี้ก็เป็นเวลาประมาณทุ่มครึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไฟ SolarLight ของเรานะครับ หรือว่าไฟพลังงานแสงอาทิตย์ของเรา ความสว่างเนี่ยมันจะประมาณไหนนะครับ นี่ครับไฟของเราครับขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ ก็สวนประมาณนี้นะครับ มาดูกันกว้างๆส่องก็แทบจะคิดว่าทั่วถึงอยู่นะครับ นี่ประมาณทุ่มครึ่งนะครับ ตอนนี้ก็สุดสุดอยู่นะ มันเห็นหมดอยู่นะ เนี่ยค่อนข้างเห็นชัดนะครับ ตรงโต๊ะที่เอาไว้ใช้กินข้าวกินหมูกระทะเนี่ยผมก็สว่างดีนะครับผมสว่างดี ก็เนี่ยต่อพัดลมต่อไฟเราออกมาก็กินได้ละเรียบร้อยนะครับนี่ สว่างมากครับหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์ก็ถ้าสวนประมาณนี้นะครับ ผมว่าเอาอยู่เลย อ่ะส่วนการใช้รีโมทนะครับ มันอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดแล้วนะตอนเนี้ยเนี่ยถ้าสมมติว่าใครตื่นมาก่อนหรือว่าไม่อยากเปิดนะครับแล้วก็ปิดไป เนี่ยดับมืดตึบแล้วเปิด อ่าเนี่ยฮะอันนี้ส่วนอันนี้ก็อย่างที่บอกมันเป็นลดแสงนะครับเดี๋ยวดูโอเคเนี่ยลดแสงไปเรื่อยๆแล้วก็จะเห็นว่ามัน มันมันไอ้นี่ลงนะฮะสว่างน้อยลงเรื่อยๆนะครับ อันนี้น่าจะสุด หรือยังก็ไม่รู้โอเคอันนี้แบบน่าจะสว่างแบบน้อยสุดแล้ว อ่ะเราก็เพิ่มให้สว่าง นี่คือจ้าสุดนะครับ นี่ ชัดมาก สว่างมากนะฮะ โอเค อันนี้ถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นตัว เรียกว่าปรับแสงอัตโนมัตินะ ถ้ายิ่งมืดเนี่ยมันก็จะยิ่งสว่างฮะ เนี่ยสว่างมากเลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ SolarLight นะครับ เรียกว่าซื้อหาซื้อได้ทั่วไปดีกว่านะ เพราะมันเหมือนเหมือนกันหมดแหละ อยู่ที่วัตต์ของมันที่เราเลือกนะครับ ว่าเราจะเลือกวัตต์ประมาณเท่าไหร่ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกซื้อที่ไหนก็ได้นะ มันเหมือนเหมือนกันหมดเลยนะครับ แทบจะเป็นมาตรฐานเดียวกันหมดเลยมั้ง ก็ที่สำคัญก็ดูจุดเชื่อมต่อหรืออะไรเช็คนะครับ ว่ามันแบบน้ำมันซึมไปโดนไหม เพราะมันมันจะช็อตได้นะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์พวก IP หกสิบเจ็ด หรือ ไอ พี อะไรที่มันเป็นกันน้ำอย่างที่ผมบอกไว้ต้นคลิปนะฮะ คลิปนี้ก็จะมืดๆหน่อยแล้วนะตอนนี้ ก็วันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็ไม่เดี๋ยวมันจะเกิน ห้า นาทีไปไกล ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปกับผมนะครับ บิ๊กจาก five Minutes Review ครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ